Good morning Bangkok สวัสดีวันศุกร์นะคะทุกคน สวัสดีตอนเช้าเด้อทุกคนเด้อ ขอให้มีความสุขวันสุดสัปดาห์เนาะค่ะเนาะ เริ่มต้นใหม่ๆทุกคนเนาะค่ะ ยกเว้นอีผึ่งวึ่ง <laughs> หรอ มึงบอก มึงสั่งใครหยุดเหรออีสัตว์ฮะ มึงบอกไผล่ะหยุดอีขี้ทุกข์ฮะ อีเปรตนะ มึงบอกไผหยุด ขนาดสันดานมึง มึงยังหยุดบ่ได้เลย มึงสิมาบอกคนอื่นเฮ็ดหยัง พวกกูบ่ได้เฮ็ดหยังผิดฮะ มึงด่าพ่อด่าแม่คนมาจักปี 4-5 ปี มึงยังบ่เคยคิดที่จะหยุด แล้วมึงก็บ่เคยขอโทษคนอื่น แล้วมึงก็บ่เคยยอมรับว่ามึงผิดฮะ อีสัตว์ กูบอกมึงหลายเทื่อแล้ว กูบอกมึง 99 รอบแล้ว รอบที่ 99 แล้วว่า ที่พวกกูออกมาอยู่ตรงนี้นะ พวกกูมีช่อง พวกกูด่ามึง พวกกูขย้ำมึง พวกกูขยี้มึง พวกกูจัดมึง พวกกูจัดการมึงทุกช่องทางนี่นะ อีสัตว์นะ บ่ได้เกี่ยวกับว่ามึงสิคืนดีกับแม่มึง อีควาย กูบอกมึงหลายรอบแล้ว อีสัตว์ชั่วนะ มันสิเกี่ยวหยังกัน แต่กี้แต่ก่อนน่ะ ช่องเขาเปิดออกมาเขาแอนตี้มึงด้วยซ้ำ เพราะว่ามึงด่าแม่เขาอีสันดาน แล้วเขาสิไปด่าแม่มึงเฮ็ดหยัง เขาบอกด้วยซ้ำว่ามึงอย่าไปด่าแม่ มันสิบาป มึงนั่นล่ะไปด่าคนอื่น อีควายนะ มึงอย่าเข้าใจผิด มึงอย่าหลงประเด็น ก็แล้วแต่โคตรพ่อโคตรแม่สูสิไปคืนดีกัน พวกกูบอกตลอดแล้ว ประเด็นพวกกู มึงด่าพ่อด่าแม่พวกกูอีสัตว์ มึงดูถูกอาชีพคน มึงดูถูกอาหารการกินคน มึงยังมีน้ำหน้ามาถามคนอยู่บ่ว่า เออ มึงผิด มึงทุกข์ มึงทุกข์หม่องใดจั่งซั้นจั่งซี้ ฮะ แล้วถ้ามึงบอกว่ามึง อาหารการกินของคนนี่นะ บ่ได้เกี่ยวกับว่าสิราคาแพงราคาหยัง มึงก็บ่ได้อด มึงก็มีอยู่มีกิน อ้าว และแต่สมัยแต่กี้กูก็เห็นมึงแดกแค่กุ้งนะ กับ เออ มึงก็ดีหน่อยหนึ่ง มีเงินซื้อเติบ มึงสามารถซื้อเนื้อซื้อหยังสแต็กได้ซุงวดซุคาบ ต่างกับจากตรงซุมื้อนี้นี่ไง อีควายนะ แล้วมึงสิมาถามคนอื่นว่า เออ เป็นหยังคือต้องดูถูกมึง การที่ว่ากินอาหารดีบ่ดี แพงบ่แพง บ่ได้เกี่ยวกับว่าทุกข์ว่าหยัง อ่ะ ตอนที่มึงกินตำบักหุ่ง กินแกงหน่อไม้ สแต็กกุ้งนะ มึงคือถามคนอื่นซั่น อีสัตว์นะ ว่ามึงมีแดกเหมือนกูไหม อะ มึงถามคนอื่นเฮ็ดหยัง อีควาย นั่นเป็นจุดเริ่มต้น มึงสิแดกหยังก็ซ่าง ถ้ามึงบ่ดูถูกคน ก็บ่มีผู้ใดเขาดูถูกมึงดอกเด้อ อีสัตว์เด้อ กูสิบอกให้ จุดเริ่มต้นคือ คันมึงคิดแบบนั้นนะ คันมึงคิดว่าการที่มึงแดกอาหารแพงบ่แพง เออ เกี่ยวกันตรงใดจั่งซั้นซี้ ว่ามึงทุกข์ ว่ามึงบ่มี ว่ามึงตกอับ แล้วในสมัยที่มึงแดกตำบักหุ่งนะ แดกแกงหน่อไม้ แดกกุ้ง คนอื่นเขาก็มีแดกคือกันอีสัตว์ แล้วมึงคือถามคนอื่นฮะ มึงถามคนอื่น มึงดูถูกคนอื่น มึงคือเว้าใส่คนสารพัด มึงมีแดกเหมือนกูไหม อ่ะ แล้วทุกมื้อนี้ค่ะ พวกกูสิถามมึงคืนล่ะ มึงเจ็บ มึงปวด มึงก็ตายเถอะแหม สภาพแบบมึงบ่ต้องมานั่งถามคนอื่นดอกว่า กูทุกข์หม่องใด กูบ่มีหม่องใด กูอดอยากหม่องใด โอ้ย อีสัตว์ เออ มึงยังถามอีกบ่ สภาพคือมึง มึงยังกล้าถามคนอื่นบ่ ฮะ มึงใกล้สิตายแล้ว มึงคือจั่งศพ ศพที่แบบว่า ศพไร้วิญญาณน่ะ อีสันดาน ศพที่มีแต่ลมหายใจเน่าๆ ไปมื้อๆ หนึ่ง สภาพของมึงซุมื้อนะ กูสิบอกให้ มึงบอกพวกกู มึงบอกคนว่ามึงมี 1,000 ยังบ่มีไผเขาเชื่อหัวปอดมึงเลยตอนนี้ ฮะ ดิ้นบ่ ดิ้นอิจฉาเขา อิจฉาช่องอันดำบ่ ฮะ ที่เขาเจ้ามีแต่คนฮักคนแพงนะ กูสิบอกให้ ข้อแตกต่างก็คือ พวกกูเปิดไลฟ์มาก็บ่มีไผมาด่าพวกกูเด้ล่ะ บ่มีผู้ใดมาประจานพวกกูนะ บ่มีผู้ใดเอาพวกกูไปร้องหน่วยงานนั่นหน่วยงานนี่ว่า เออ ช่องนั่นมันเป็นซั่นซี้ มันด่าแม่จอดำ มันด่าแม่ด่าผู้ด่าคน มันเฮ็ดผิด กม. เฮ็ดผิดกฎหมาย มันไปหมิ่นประมาทคนนั้นคนนี้ โอ้ย อีสัตว์ ก็มีแต่มึง อีมีคดีความ อีเป็น จล. อีเป็นจำเลย ฮะ มีแต่มึง เสียเงินให้ผู้นั้นผู้นี้ค่าปากหมา อีประวัติ อีประวัติชั่ว หึ ช่องพวกกูบ่ได้เป็นแบบนั้นนะ ถ้ามึงสิเว้าแบบนี้ อีควาย สิปีเก่าปีใหม่ก็ซ่ามเถาะ ตราบใดที่สันดานมึงยังคือเก่า พวกกูก็สิด่าตามสันดานมึงแหละ อีสัตว์นะ มึงมีข้อดีหยังให้พวกกูยกย่อง มึงมีข้อดีหยังให้คนชมเชยนะ ออกเปิดกล้องไปปุ๊บ เปิดกล้องมาปั๊บ คนกดเข้าไปเบิ่งปุ๊บนะ เห็นแต่สภาพหน้าแหล่ๆ ปากแปะๆ มือใหญ่ๆ ท่อใบลานนะ มึงสิอยู่ฮอดลูกมึงซ้ำบ่ อีสัตว์นะ มึงอยู่ให้มันฮอดปีใหม่เด้อ ให้ได้เข้าดาวนำเขา อีควาย คนแบบมึงอย่ามาเสือกกะโหลกสอนคนอื่น อีสัตว์นรก เดี๋ยวกูสิมาจัดมึงเต็ม หลังปีใหม่กูแฮ่งสิจัดมึงเต็มค่ะ สัตว์